สวัสดีค่ะ ฟลุคฟลุคค่ะหลายๆคนก็คงคุ้นหน้าคุ้นตานะเคยเห็นผลงานกันมาบ้างแต่ว่าวิดีโอตัวนี้จะเป็นวิดีโอสอนแต่งหน้าตัวแรก เพราะว่าเราเนี่ยได้เครื่องสำอางมาจาก utip เยอะมากกับโครงการ Utip Young Makeup Artist Contest โดยที่เรามีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือตัวนี้ ชื่อว่า Blossom Inspire Palette เป็น palette ที่เก๋มากคือมีแบบทุกอย่างครบมากเราก็เลยจะเอา palette เนี้ยมา create look กัน ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า Inspiration Big Freshy Beauty เราก็เลยได้ลุคนี้ออกมา ดึง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลุคเนี้ยทำกันยังไงค่ะ จะเริ่มกันเลยแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ลงรองพื้นแต่ว่าเราจะใช้ BB ครีมโดยเราจะใช้ตัวนี้ utip Blossom White BB Cream สีเบจ อันนี้เราก็ลง BB ครีมกันเสร็จแล้วเนื่องจากว่าวันนี้เราไม่ได้ลงรองพื้น เราก็จะใช้แป้งที่มีการปกปิดค่อนข้างเยอะนิดนึง เราจะลงกันด้วยแป้งนะเพราะว่า เพื่อไม่ให้มันหนาจนเกินไป เราก็ลงแป้งกับเขียนคิ้วกันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาถึงนางเอกของเรากับ palette นี้ Utip Blossom Inspire Palette เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ palette นี้มันก็จะมีอายแชโดว์3สี blusher 2สี แล้วก็ lip gel สีพีช1สีแล้วก็มีสีไฮไลท์1สี เราจะมาลงสีชมพูอ่อนทั้งเปลือกตาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีชมพูเข้ม บริเวณหางตานิด หนึ่ง เราจะแอบขโมยสี blusher มาใช้นะอันนี้จะเป็นสีของ blush ไม่ใช่สีของ อายแชโดว์ เสร็จแล้วเราจะลงตาข้างล่างด้วยสีน้ำตาลอ่อน คุณกวางมองบนค่ะ แล้วเราก็จะลงข้างตาข้างหลังด้วยสีน้ำตาลเข้ม โอเค เพราะว่าเราลงเสร็จแล้วเราก็จะใช้ สีไฮไลท์ที่อยู่ใน palette เนี่ยนะ clean ทั้งหมดที่เหลือที่มันส่วนเกินออกไป เราก็ลงอายแชโดว์กันเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมากรีดตากันด้วยนี่ Utip Charming Eyeliner
จาก โคนขนตาล่าง แล้วก็วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะเขียนเส้นไม่หนามาก เราจะเขียนแค่เส้นบางๆ ให้ตาดูคมโตขึ้นมา
เราก็ดัดขนตา ปัดขนตา ก็ติดขนตาปลอมไปแล้ว วันนี้เราใช้ Utip Charming Mascara ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มกันอยู่ที่ palette เดิมนะคะ กับนี่สีปัดเชอร์สองอัน ต่อไปเราจะทาปากด้วยสีใน palette เดิมก็คือนี่ลิปเจลสีพีช
แล้วก็ทาปากกัน ตัวลิปจะเป็นแบบเนื้อใสๆนิดนึงนะ จะไม่ค่อยออกสี เดี๋ยวเราจะแอบสวอตให้ดูนิดนึง นี่เห็นไหม มันจะเป็นสีส้มใสๆ
แล้วก็เสร็จแล้วกับลุคสวยใสๆที่แต่งตามได้ไม่ยากกับลุค Freshy Pink Blossom นะคะ กับ palette นี้ โอเคงั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ